มาครับ พ้อแล้วครับ เห็ดครับ พ้อกันเมื่อสายครับ แต่ว่ากับผู้ชายครับ นะครับ โอ้ย เดี๋ยวพ้อตอนจุ่มๆ เด้อเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อตอนเป็นไข่เด้ เอาคือเก่าครับ นี่ออกจักหน่อยแล้วครับนี่ มา เก็บเห็ดระโงกครับ เฒ่าก็เอาครับ หนึ่งครับ หนึ่ง โอ้ ตายผมหักออกเด้อครับ แล้วก็แข้งลงครับ จะบ่มุ่นครับ สองครับ โอ้ อ่ะ ลองเบิ่งเนาะครับ หักคือเก่าครับ คุณครับ โอ้โห โอ้ ได้เด้ เฒ่าก่อนครับ สาม โอ้ย สี่ ห้า หก โอ้ เจ็ด ดอกน้อยครับ โอ้ หัก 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 แปด โอ้ มาไปนอกครับ เก้า 10 11 12 โอ้ โอ้ ตอนนั้นเนี่ยมันนี่นะครับ แจ๋วครับ เอา เก็บ เก็บ เก็บครับ อันนี้ เก็บ เก็บ โอ้ ใครมาเอื้อนหมาแถวนี้นะครับ อย่ามาเด้อ ข้อยขี้อยู่ โอ้ย ตัวบุมุนเนาะครับเนาะ เต็มอย่างอันเนี้ยครับ ผักแกงใส่กระพร้อมครับ เสียงไผเนาะเมื่อกี้นี่เนาะครับ ไป เดินทางต่อครับ โอ้ย เอาใส่น้ำเห็ด ใส่น้ำเห็ดเผาะเนาะครับ ไปครับ แจ๋ว